สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Battle Cat ไก่นะครับ ซึ่งในวันนี้นะผมจะมากระทืบเจ้า Cruel Angel Clionel ชื่อโคตรยาวนะฮะ <laughs> โอเคนะโดยผมก็จะใช้ทีมเซตนี้นะฮะในการไปตะลุยด่านนี้นะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไหวหรือเปล่างั้นก็ไปกันเลยครับ มาเลยครับกับด่าน No Plan A นะฮะ มา ด่านนี้มันมี trick อยู่นิดนึงนะฮะ ก็คือจะต้อง ให้บาฮามุดฆ่าเจ้า ม้าแองเจิลนะฮะ ช่วงต้นเกมให้ได้โดยที่บาฮามุดไม่ตาย ไม่งั้นจะลำบากนะฮะ โอเค ต้นเกมก็ทำแบบนี้เลยนะฮะ ส่งไปดันเจ้าบอสไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็จะมีพวกแบบก้างปลามาก่อกวนนะ ฉะนั้นก็ใครมีแมวรถไฟอย่าลืมหยิบมานะฮะ ช่วยจัดการเจ้าก้างปลาได้ดีมากๆเลยนะฮะ โอเค มา เจ้าก้างปลา knockback knockback ชอบ knockback เหรอเจ้าก้างปลา ชอบ knockback เหรอ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมาแล้วมาแล้ว เจ้าม้าแองเจิลนะฮะ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดมันชื่อเซเลฟิเนียมั้ง <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ตังก็เต็มละนะฮะ มา พร้อม เนี่ยฮะ มาเลย โอเค ส่งรถไฟไป ส่งรถไฟไปอันนี้ก็ช่วยเคลียร์เจ้าก้างปลานะฮะ เพราะว่าเจ้าก้างปลาจะมี skill knockback นะฮะ แล้วก็ทำให้เจ้ารถไฟได้ตีเรื่อยๆนั่นเองนะฮะ มา เจ้า ม้ามาละนะฮะ โอเค ส่งตัวไปเคลียร์เลย แล้วก็รีบเคลียร์เจ้ากอรี่นี่นะฮะ เจ้ากอริลล่าตัวนี้นะ ส่งบามุดไป ส่งบามุดไป บามุดจัดการ บามุด ไม่ บามุด โอเค สวยหนึ่งครั้ง อย่าตีเด็ดขาดนะ อย่าตีโดนบามุด โอเค สวยนะฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะ ด่านนี้ก็จะหมดความยากแล้ว <laughs> โอเคนะฮะ มา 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 มาเลย ก่อนที่เจ้าหมาอีกตัวจะมา โอเค โอเค เมื่อกี้บามุดเกือบโดนนะ เกือบโดนบอสตีนั่นเองนะฮะ รีบจัดการบอสโดยด่วน โอ้โห เจ้าม้ามาอีกตัวแล้วเนี่ย โอเค บามุด บามุด ขอร้อง จัดการบอสให้ได้ก่อน ม้ามาเร็ว เฮ้ย ไม่ โอเค บามุด โอเค เร็ว รีบจัดการเร็ว รีบจัดการบอสเร็ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โถ่เอ้ย โอ้ย อุตส่าห์จัดการเจ้าม้าไปได้แล้วทีหนึ่งนะฮะ stop ก่อนเลย อะไรอ่ะ ปกติเขาบอกว่าถ้าจัดการเจ้าม้าตัวแรกได้แล้วนะฮะ ก็จะเล่นด่านนี้แบบ easy นะฮะ ดูสิ มันดันมาแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวก่อน หยุด หยุด Angel Glory ที ขอร้อง ไม่ โอเค รถไฟชนไป รถไฟชนก็ไม่ได้ตังค์ด้วยนะฮะ ตังค์หมดแล้ว ตังค์หมดแล้ว โอ้โห โอ้ย อ่ะ นะฮะ ยับยุยี่เลยนะฮะ โอเค ปั้งมา โอเค เหมือนตอนต้นเกมเด้เลยนะฮะ โอเค บามุดไป บามุด <coughs> ถึงกับสำลักน้ำลายเลยผมเนี่ย บาฮามุดเอ้ย สวย สวยแคนแคนโอเค ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว เจ้าบอส ได้เวลาตายของนายแล้วยังไงล่ะ รถไฟไปปัก เร็ว ตายที เดี๋ยวก่อน กอรี่หมามาอีกตัวแล้วเนี่ย เร็ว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  เฮ้ย ยื้อยุดฉุดกระชากอะไรกันขนาดนี้ อือหือ อือหือ กอรี่ กอรี่ หยุดก่อน เฮ้ย เฮ้ย กอรี่มันดันเร็วมากเลยนะ โอ้ย บอสก็ยิงเลเซอร์มานะฮะ เรียกว่าหายยกตี้เลย Help me Help me Help me แคนแคน ไม่ โอเค สวยแคนแคน หยุดก่อน please ขอร้อง ได้โปรด ได้โปรด อ่ะ โอ้ย มันตีบ้านแล้ว มันตีบ้านแล้ว ใครก็ได้ ใครก็ได้ สวย บอสตายแล้วนะฮะ ที่เหลือก็แค่เจ้าม้าแล้วนะฮะ ม้าไม่ใช่ปัญหานะฮะ <laughs> บอสนี่แหละคือปัญหานะ เรียกว่าเลือดฐานเราเหลือ 52,000 เกือบแล้วไหมล่ะ เกือบแพ้นะฮะ บอกเลยว่าบอสด่านนี้นี่ ของจริงนะฮะ โอเค โอเคนะครับ รีบฆ่าเจ้า Angel Glory นะฮะ แล้วก็ไปปิดบ้านกันเลย เร็วเข้า เจ้ากอริลล่าตายได้แล้วเพื่อน ตายได้แล้ว ขอร้อง กอริลล่าสวย บามุดไป มานะฮะ ปิดบ้านเลย มา พังบ้านแป๊บหนึ่งนะฮะ สวยบ้านบึ้มนะครับ ได้มาแล้วอ่ะไม่ได้ตัว <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปเล่นนะฮะ หลังไมค์อีกสัก 2-3 รอบน่าจะได้อยู่นะฮะ โอเคงั้นก็ไปวู้ โอเคครับ อันนี้ผมเล่นมาแล้วครับ รวมไอ้รอบแรกที่เล่นนะครับ ก็ 3 รอบนะฮะ ก็ได้มาแล้วนะครับ กับเจ้า แมวที่ drop จากด่านนี้ หรือว่าเจ้าแคทเวนั่นเองนะฮะ ก็ ยาก ยากอยู่นะฮะด่านนี้ค่อนข้างแบบ มันต้อง timing ดีๆอ่ะ แล้วผมก็ได้ perfect run ด้วยนะ คือตอนแรกอ่ะมันไม่โอเคใช่ไหม แต่พอเล่นรอบที่ 2 รอบที่ 3 นี่แหละ มัน perfect มากเลย แต่ว่า ไม่ได้อัดไว้ เออ แล้วก็ skill ตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจู่โจมได้หลากหลายธาตุเลยนะฮะสำหรับเจ้าแคทเวย์ ก็ ไม่รู้ว่าเก่งไหมนะฮะเพราะว่ายังไม่ได้หาข้อมูลเลยนะฮะสำหรับเจ้าแคทเวย์เนี่ย นะฮะ โอเค แล้วก็ผมเห็นมี drop เหมียวเมดัลส์ด้วยดิเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะสำหรับเหมียวเมดัลส์นั่นเอง มา เหมียวเมดัลส์ ได้มาแล้ว ได้มาแล้วเหมียวเมดัลส์ ว้าว เรียกว่าด่านในวันนี้นี่ตึงนะฮะ ยากมันต้อง timing ดีๆนะฮะ แต่ก็โอเคก็สู้ได้นะครับ ก็พอผ่านอยู่นะฮะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ จุ๊บๆ